อัปเดต อัปเดต สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้พา เอฟ ซี มาอัปเดตร้านเฮียรักอาราเบ้ครับผม
รอเราอีกแล้วมา
อ่ามาแล้วครับ
มาถ่าย
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้วครับผม
บ่าวนิพนธ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเฮียรักสวัสดีเก๊มะปรางด้วยนะครับอืม
มา แบบชุ่มฉ่ำเย็นๆสบายเลยนะครับ
ตกทุกเมื่อซี่มือเอาญี่ปุ่นเนาะ วันนี้ก็เลย
ถ้าอะไรสองวันร้าน
ตัดสินใจลุยฝนมาเลยนะครับวันนี้
ห้าพันวันจบเลย กินแค่ทุเรียน
บอกว่าสามลูกสามลูกแล้วพี่
สามลูกเลยฮะ
อืม
สองวันห้าพันบาทกินทุเรียน
โอ้โห
เดี๋ยวลองคำนวณดูสักอาทิตย์หนึ่ง
ลูกค้าประจำ ขอบคุณครับ แวะ
ตัดไปสามลูกนะจ๊ะ
แวะมาอุดหนุนเลยคิวนี้สามลูก
กินทุเรียนเขาเรียกว่าต่อต้านสุขภาพ ไม่ดีเราไม่สนเรากินอย่างเดียว
<laughs> ครับ
เรามีหน้าที่กินอยากกินก็ไม่กิน
หอม โอ้
อ่า
สวยๆเลยครับ วันนี้มีเยอะนะครับทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่ให้ออกร้าน
มามา
มา
ลุยต่อ
อัปเดตลูกค้าอยู่
อัปเดตสดๆ
สองสองพันเท่าไหร่นะสองพันสี่ร้อย
สองพันสองสี่หกสี่ค่ะ
จากลูก
สองสี่
สามลูกวะ
สามลูก
สามลูก
สามลูกสิบเอ็ดโลสอง
มามามาครับ
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วนะคะ
อ้วนคือยังหมูเลย <laughs> โอ้โห
เท่ากันทุกลูกเลยพี่ เนื้อดีเท่ากันทุกลูกเลยไม่มีให้ให้ลูกไหนก็ได้
นะ
<laughs> มันเหมือนกันหมดอ่ะ
ดูดิ
มันไม่มีอะไรที่จุดกว่า
เปิดแป๊บเดียวนะ เฮียรักปอก
ช้ามา
เต็มแล้วเนี่ย
สองสามลูก
ครับ ผม แวะมาได้ครับผมกับร้านเฮียรักอาราเบ้นะครับ พิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหก ตลาดธารกรนะครับ กรอบนอกนุ่มใน
ลูกนี้ไม่ฟิวเลย
สวยงาม งามเงี้ย
อืม
พอมีมีแต่เบ็ดเสร็จสามพัน รวมค่าส่ง
ถ้าส่งแพงไหมพี่
แพงก็มันเกือบห้าร้อยอ่ะ
ไปไหนพี่
ไปเอ่อแถวอะไรนะ เอ่อ กาญจนาภิเษกไปทางแถวพุทธนนท์เนี่ย
ทางสมุทรปราการ
ครั้งที่แล้วสี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาท
พระประแดงค่ะ
ไม่โนไม่ใช่
บางบัวทองครับ
การละปะเพื่อพูดผิด
อือหือสวยๆครับ
เป็นไงเบา
สวยเหลือง
จัดไปสามลูกจุกตาเลยครับ
สามลูกโอ้โห ดู
เรียบร้อยครับพี่
ขอบคุณลูกค้านะครับผม
โทนเนื้อเท่าไหร่อ่ะลองชั่งให้หน่อยสิ
เนื้อเนื้ออันนี้โลครึ่ง
อ่า
โลครึ่งโลแปดโลครึ่งสี่โล
โลแปด โลครึ่ง
โลสอง
อันนี้โลสอง
โลสองโลแปด
สามลูกนะครับ
นี่อย่างงามเลย
มาเลย สวยๆเลย เนื้อเหลืองๆเต็มรส ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
หวานเนียน มันจะเนียนมากเลยพี่
ของแท้ นี่